ดูกันค่ะ ตัวเลขที่เราจุดธูปวันที่ สิบสอง นะคะ สิบสอง สิงหาหกสาม ที่เราจุดธูปเสี่ยงทายไว้อะค่ะ เรามาติดตามว่าตัวเลขที่ออกจากธูปคืออะไรค่ะ ตัวแรกออกมาแล้วค่ะ เป็นเลขสองนะคะ เราต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ เพื่อจะรอตัวที่สองที่สามนะคะ เรามาติดตามพร้อมกันค่ะ ถ้าใครติดตามให้กดกระดิ่ง แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อติดตามเรา แต่คลิปนี้เราจะปล่อยวันที่ สิบห้า นะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า เราจะปล่อย แต่คลิปที่เราถ่ายทำก็คือวันที่ สิบสอง สิงหาเป็นวันพระ เป็นวันแม่พร้อมอะค่ะ ที่เราจุดธูปไว้รอเลขตัวที่สองจะออกมาแล้วนะคะ มาค่ะ ตัวที่สองขึ้นมาแล้วค่ะ ใครดูเป็นตัวไหนเอ่ย แต่แม่เห็นนี้แม่เห็นเป็นเลขสี่นะคะ เป็นสองสี่ แต่เรามารออีกแป๊บนึงค่ะ เพื่อจะดูตัวที่สามนะคะ ตัวที่สามออกมาแล้วค่ะ มาได้ทั้งหมดสามตัวแล้วค่ะ สองสี่สองนะคะ ขอให้น้องให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมและแม่ด้วยเด้อ ไปพอดีเลยค่ะ ลงแล้วสองสี่สองค่ะ เรามาดูการเสี่ยงเซียมซีต่อ
ด้วยค่ะ เราจะมาลองเสี่ยงเซียมซีดูด้วยได้ดีไหมคะ อ่า เผื่อมีโชคมีลาภออกจากเซียมซีหรือไม่ก็ธูปเราก็เสี่ยงได้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเสี่ยงเซียมซีดูนะคะ
ค่ะ เราลองมาเสี่ยงเซียมซีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเซียมซีจะออกมาตัวไหน แล้วให้เราไป ไปขอโชคลาภกับน้องกัน น้องเอ้ย มาให้เลขออกเซียมซีนะลูก ให้ท่านผู้ชมที่ติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ ให้ได้โชคได้ลาภกับน้องกัน เราจะมาเสี่ยงเซียมซีกันค่ะ ขอให้เลขออกมาจากเสี่ยงเซียมซีนะคะ มาค่ะ ตัวแรกออกมาแล้ว เราได้ตัวไหนกันเอ่ย เราได้เลขห้าค่ะ อ่า เราจะมาเสี่ยงไม้ที่สองนะคะ ขอให้ไม้ที่สองนี้ออกมาแม่นๆนะลูก เอาสองตัวตรงๆนะคะ มาค่ะ ไม้ที่สองได้แล้ว ห้าแปด เอาลองไม้ที่สามไหม ลองสามตัวไหม มา เอาไม้ที่สามกัน สาธุเด้อ ขอให้เฮงๆปังๆนะลูกเด้อ ไม้ที่สามมาแล้ว ห้าแปดเก้า ได้ห้าแปดเก้า ค่ะ เราเสี่ยง เสี่ยงไม้แรกเป็นเลขห้านะคะ แล้วก็ไม้นี้เป็นเลขแปดค่ะ ไม้ที่สองเป็นเลขแปด ไม้ที่สามเป็นเลขเก้า เลขสวยมาก ห้าแปดเก้า โอเคนะคะ ให้กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะคะ ถ้าถูกไม่ถูกอย่าว่ากันนะคะ อย่าว่าน้องนะคะ ขอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ สวัสดีค่ะ